อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยครับช่องลุงนัท ชาแนล ครับ อันเฮาก็สิ สำบายเด้ยามเฮาผ่านเรือนเนาะเดี๋ยวเฮาใส่ท่อเดี๋ยวท่อ พี วี ซี เนาะยาวเลยเนาะสโลปท่อ พี วี ซี เอาเนาะ
อันใด
อันท่อระบายมันเนาะผ่านน้ำ
โอ้
เกยมาเนาะ
เออ
เฮาใส่ท่อน้อยก็ได้ท่อซ้ำพอเฮ็ดอันนั้นก็พอแล้วเนาะเฮ็ดอันท่อสี่นิ้วพอแล้ว
อืม
แม่นบ่
อืม
ตัดยาวเลย ตัดยาวตัดยาวเลยท่อ พี วี ซี
มันมันดินเอียงแล้วพอ
พ่อเอาเนี่ยมันเลี้ยนี่ เลี้ยอย่าไปกัดเล่นนะลูกพ่อไปชิมนะตีนไปเหยียบไปเลยเนาะ <coughs> มันอยากไล่หูจะบ่อีหูน้อย
มันเฮ็ดเป็นหยัง
อันนั่น กันเฮาเฮ็ดซั่นเนี่ยห้วยย่างอ้อมนี่เนียนเลยนะเฮ็ดกระถางอย่างนั้นเนาะ
สบายเลยละติ
เออ หน้าต่างเฮาก็ฝนบ่ถึกนะเนาะ
อืม
บ่สาดแล้ว เฮาใส่โปร่งแสงเอา ดีแล้ว เฮาใส่โปร่งแสงหั่นเฮาเอา พี ยู โฟมนี่บ่เอาอยู่บ่เอาแล้วเนาะมันค่อยบ่ดังแรงเนาะ
อันใด
อันนั้นแสงอันอันมันไม่ได้คิดหั้นแหล้วเนาะบ่ใส่หลายดอกเนาะเฮาใส่โปร่งแสงหลายมันบ่ใส่หลาย พี ยู พี ยู โฟมมันค่อยตกดังตุกๆๆๆเนาะ คันเราตรวจสอบว่ามันเงียบอะเนาะ
อืม
คันไปเบิ่งอยู่ร้านเขาว่ามันเงียบเราเอาใส่ พี ยู โฟมเลยมันบ่ใส่หลายดอก โอ้อัน อันแมกกาชีตนี่มันฝนตกใส่มันดังแรงคักอีหลีเนาะ เฮ้อๆๆไปบ้านลูกเนาะ <laughs> บอกให้บ่ได้ยินเลย <coughs> ฟ้าวปิดประตูเลยเว้ย ดังแรงแท้ล่ะ
เอาไปใส่บาตรได้
หลังใหญ่ก็สิ แบบแม่นั่นล่ะ ทางข้างก็สิบ่ฮอดก็ดีแล้วเอาทางดินเอาปล่อยให้แม่ปลูกเนาะปลูกผักฝั่งนี้เนาะ ให้ให้ข้อยนั้นนี่เนาะ
อืมฟังนี่
ปล่อยบ่ฮอดก็ดีแล้วเนาะแม่เนาะ
เออเอาสุดหลายมันก็อึดอัดเด้
เออพอพอดีล่ะทางย่างพอดีเนาะแล้วก็ใส่กระถางพอดี คันมันเกะกะแล้วก็ใส่น้อยแหน่น้อยหนึ่งบ่ต้องกว้าง บ่ค่อยเกะกะดอกเราก็บ่แอ้มเนาะเราปล่อยเนาะ เราเฮ็ดอันเสาซื่อเนาะ มันก็สิบ่ยากดอกบ่ได้ย่างดอกช่วงนี้นอกจากแอ้มแล้วก็สิย่าง
เฮ็ดแอมสองห้องเด้
ก็ทางด้านหลังมันสิแอ้ม
แอมห้องอันตรงห้องครัวหันห้องหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็แอมอีกอันห้องเซิงห้องบันไดนะห้องหนึ่งสองห้องเท่านั้นล่ะ
เออ
อีกสองห้องข้างหน้านี่ไว้จอดรถ
อืมปล่อยบ่ล่ะ
ห้องเซิงบันไดนี่สิแอมอัน แอมติดกระจกไอ้ให้มันใส่ฟ้าให้มัน ใส่หาฮ้อนก็ให้มันได้ติดแอร์ได้หั้นนะ บัดอีกห้องหนึ่งน่ะแอมใส่มุ้งลวด
ใช้ฝ้าแฝนก็ได้มั้งบ่รึจั่งใด รึเอาเมกะชีตบ่ <coughs>
ฟ้าแฝ ฟ้าหยังก็ได้เขาก็ใส่
แต่สมาร์ทบอร์ดใช้ฟ้าซัมบอร์ดบ่เอาบ่ใส่ดอกข้างนอกเอามันจั่งใดวะแล้วแต่แล้ววะ
เบิ่งก่อนฮอดตอนเฮ็ดก่อน
เออฮอดตอนเฮ็ดก่อน
อืม
พอเขาจะขอว่าซั่นล่ะ
อัน พอคือว่าสิบ่ใส่อันนั้น
บ่ใส่หยัง
อ่า แอนเฮ็ดอยู่แต่ว่าใส่ฝาแฝนก็ได้ดอก
อ่า ถูกแน่นะ
ถูกแน่แล้วก็อ่าแล้วก็ไอ้มันอยู่ทางนอกหั้นนะ
เออจังว่าพอว่าซั่น
อืม
แต่หากอย่าจำไว้อย่าไปใส่เด้อหลายใส่เรียบ
อืมใส่เรียบ
เออ
ใส่สีขาวอยู่ให้มันเรียบแบบแผ่นถูกสุดหั้นนะ
แม่น เออ <coughs> อุ้ยเอาแผ่นหนาๆแหน่หน่อยถึกสุดหลายคันบางหลายกันโดนๆไปเป็นแอ่น
บ่แม่ไปสัมแม่ไปสัมภาษณ์แล้วบ่ได้เกี่ยวกับแผ่นฟ้า
<coughs> เป็นได
แม่ถามแล้วเออบ่ได้เกี่ยวกับแผ่นฟ้าแอนน่ะมันแอนอันมันเกี่ยวกับเหล็กที่ลายมันแม่นบ่
บ่ บ่อันอันคันมันบางหลายอันแผ่นมันนะมันแอ่น
อัน บ่มันมันบ่มีบางมันมันบ่ได้เกี่ยวกับกับบางกับหนา มันเกี่ยวกับหยังรู้บ่
เดี๋ยวนะ
อ่าที่มันแพงน่ะ มันเกี่ยวกับลายมันคำลายโน่นจั่งซี้มันแพงมันได้แกะสลัก
อ่า
คำลายวาดเอาน่ะบ่แพงแต่ว่าความหนาน่ะเท่ากัน
อืม
ความหนาความอิหยังเฮ็ดคือกันเบิดเพียงแต่ว่าอันหนึ่งได้แกะสลักอันหนึ่งบ่ได้แกะสลัก คำเรียบแบบบ่มีลายเลยนี่เคลือบมันซื่อๆนี่หั้นแฮ่งถูกคักเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย
อืม
ความแพงของมันน่ะแม่ว่าไอ้ ตอนเราไปซื้อตัวนี้เนาะแม่ถามว่าเอามันเป็นหยังคือมันคือคนละราคาความหนาความบางก็คือกันทางในมันใส่ใยบ่คือกันบ่อันใดอันเดียวกันเบิดเฮ็ดคือกันเบิดเพียงแต่ว่า อันอันตัวนี้มันได้อันตัวตัวแม่พิมพ์มันน่ะเขาได้แกะสลัก
โอ้เอาแบบซอกแบบนี้อยู่แต่ว่าแม่สิเอาแบบบ่มีลาย
เออ
อ๋อ
เคลือบมัน
อืม <coughs> อ๋อ <coughs> อันนี้มันอันนี้มันดีดีที่หยังเนี่ย มันบ่แอ่นมันเป็นมันบ่เป็นกระทะนะเนาะแผ่นมันบ่เป็นกระทะเนาะ คันมันบางเป็นกระทะเด้เห็นบ่น้องเริ่มเป็นเห็นบ่ เห็นบ่ เริ่มเป็นกระทะแล้วอันตัวแผ่นนี่น่ะ
คำคำพอคิดมากจั่งซั้นพอคือบ่ใส่ตัวนี้ซั้นน่ะ
ใช่ตัวใด
อ่า ไอ้อิหยังคือของคุณตู่เอามามุงนี่แหม มันมันมันปิดอยู่เทิงอยู่แล้ว
ใส่แมกนีชิตเนี่ย
อา
ใส่แมกนีชิตอะเออจั่งซี้ก็ได้บ่ว่าจั่งซี้ก็ได้
อืม
แต่เราเป็นแบบร่อนเป็นผนังบ่เขา
อืม
ได้แมกนีชิตก็ได้
อืม
พอบ่ได้ตีอันนี้ <coughs> บ่ได้เปลืองเหล็กเลยแหละ
เพราะว่า อืม
เออบ่บ่ได้เปลืองที่ไร้เลยแหละ
อืม ซื้อแผ่นน่ะมายิงยิงยิงเอาโลด
ที่ไร้ สามสี่ เซนก็พอแล้ว
อืม
อันนั้นก็ได้
อืม
งามกันเด้เนาะ
งาม
แล้วมันก็มีสนวนพร้อมอะเนาะ
อืมใส่สนวนกันความร้อนพร้อม
แล้วมันก็บ่เป็นหยังสนวนมันเพราะว่ามันลายลายนอนเนาะ
เออมันลายนอน
มันบ่ได้ลายลายห้อย
อืม
บ่นอนห้อยนะมันนอนมันนอนอยู่เทิงบ่เป็นหยัง
อืม อืมมันง่ายขึ้น
มันง่ายขึ้น ของพี่ตู่เพิ่นละเอามันก็เป็นแบบของมันเนาะเป็นลายนอนลงเนาะ
ลมหลอดได้เด้
โอ้ยลมเข้าได้จบเลย
อืม
แต่คันลมเข้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเดะเนาะ
อืม
มันลมเข้าได้ของเรา
เอามันก็เข้าแล้วผู้ใดสิไปปิดทึบเนาะมันร้อนเนาะ
ลมเสียนั่นซอยนั่นซอยหน้าซอยหลังร่วงเลยเว้ยห้อยเดะเซะโอ้
มันร้อน
มันก็งามอยู่เฮ็ดเอานี่เฮ็ด แต่คันถ้า เฮ็ดเป็นหลังคาหลังคารั่วก็สิบ่มีเหี่ยแหล้วเนาะ
อืม
แต่สิดัน พี วี โฟมนะว่าอันนี้ หลังคาครัวนี่ค่อยบ่ยินเสียงหลังคาเรือนใหญ่ เบิ่งเงินก่อน ถ้ามันแพงเกินก็บ่ไหวก็ถอย
อันใด
เนาะแม่
อันใด
หลังคาเนาะคันพี่
หลังคาเฮือนใหญ่น่ะบ่
เออเทิงเรือนใหญ่เทิงครัวนั่นล่ะ
เอาแต่ว่ามันก็ดีเด้ล่ะคันเฮาในเฮาก็เฮ็ดอยู่อยู่แล้วเนาะอืม
พี วีโฟม คันมันเงียบมันเย็นเด้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เราบ่ความสวยมันเรามีฝ้าแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
เราเอาแค่มันเย็นซื่อ
อืม
<coughs> มีโฟมน้ำมันเย็น
อืม
ส่วนอัน เด้อก็ฝนตกใส่ก็เงียบ
อืม
ตุบตับตุบตับตุบตับนะ
อืม
ว่าหยังนะคันมีแนวดันทางกลางมันบ่ดัง ไม่ได้คิด เนี่ยหูนี่ออกคักเนาะคนเรา ใส่หูฟังเปียกบ่จื้อเว้ย <coughs> เอาแม่ก็บ่กินกาแฟแม่
เอาแม่ลืมตัวล่ะ อืมว่าอยู่แม่ลืมกินหยังกินหยัง แม่คือบ่มีแนวกินหั่นดอก แม่ไปกินขนมก็กินขนมน้อยเดียวนึงหั่นดอกอันนี้เอาไว้ให้กินก่อน
นี่
บ่แม่นว่าแม่บ่กินแม่ก็กินอยู่ได้แม่แพงไว้กิน
แม่ได้แล้ว
ยามแม่กินข้าวแล้วแม่หาแนวกินลวกๆบ่มีหั้นนะ เอ้า
ไม่เฮ็ด
ว่าสิมาซื้อมังสีดาบ่มันบ่มีมังสีดาเนาะ
บ่ได้เปิดเทื่อ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปสิเร่งแหน่แต่ตอนแรกนี่นะเรามันเนาะ
อืม
ตอนเราเข้าเรื่องเข้ารอยแล้วก็ไคแล้ว <coughs> ว่าคือว่าจิบมันแตกดึกดึกเลยเลยเว้ย
มันบ่มีความอันนั้น
ฮะ
มันบ่มีความมันเป็นแต่จิบเลย
ว่าจิบด้วยเว้ยดึกเอาดึกเอาจบ
ทาสีเนี่ยตัดด้วยสีขาวแต่ว่าเอาสีเทาเข้ม
แม่ตั้งจิตจำไว้รถ
อืม
น้ำจะบอก
เป็นหยังแม่จังเอาสีเข้มเพื่อ ทาได้สักพักหนึ่งได้บ่ฮอดปีดอกสีเทาเข้มแม่ก็สิจางออกเป็นสีเทาจาง
<laughs> โอ้ได้โดนนี่ดอก
แดด แดดแดดมันแทน บ้านเฮาแดดมันแห้งเออ
ข้างนอกกันบ่
อันอันบ่สีมันสิจืดลง
ข้างในเด้ ขาว
ทางในสีไอ้ขาวมุก ขาวควันบุหรี่หั่นล่ะ
อืม แถบสีน้ำเงินติ แถบสีหยังก็
อันใด
กันเปื้อนอิหยังก็
กันเปื้อนนะ กันเปื้อนสีไอ้ น้ำเงิน เพราะว่าแม่สิเอา นั่นสิไปซื้อผ้าม่านสีน้ำเงินหั้นนะก็เลยสิเอากันเปื้อนสีน้ำเงิน
อืม
ทางเทิงนี่สิเอาไอ้ผ้าม่านสีไอ้สีอันนั้นสีสดใสอยู่สีโอรส แต่ว่าทาสีขาวไอ้ควันบุหรี่คือกันอยู่แต่ว่า ไอ้ผ้าม่านเอาสีโอรสเทิงๆนะ ห้องลูกนะ ข้างล่างผ้าผ้าม่านสีน้ำเงิน เว้ย <laughs> มาอยู่
อันนี้อันนี้
มาอยู่มองคนอัน
ไอ
ที่ออก้กำลังกาย
ไปดันนี่อย่างมึงเนี่ย ไปไปนอนไปลูกไปไปนอนเด้อไป นอนไป นอนไปนอนไปนอนไปลูกไปไปนอนเด้อ นอนเด้อไป นอนเด้อนอนเด้อแบงค์หาพ่อ
มีอันนั้นบ่เนาะ
เนี่ย
แบตฮอดบ่เนาะลืมชาร์จเมื่อคืนนี่ โอ้ยอันนี้ก็ แม่ลูกมาเล่นแต่เด็กโพด
เนี่ย
แบตเลยเหลือน้อยเดียวนึง
ผู้ใดไม่กินเฮียเนี่ย พ่อให้เลี้ยงเนี่ยพ่อให้กินเนี่ยพ่อให้ พ่อให้กัดให้หมดเลย คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับผม